สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมช่อง M Skalas นะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในประเทศวารีไลท์กันนะครับผม วันนี้เนี่ยผมและเพื่อนของผมเนี่ยจะมาทำการขับรถบังคับหนีตำรวจกันนะฮะ เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เราไปรับชมในคลิปกันเลยนะครับผม
คือวันนี้เราจะมาทำอะไร
นี่ไงเราจะมารถ <laughs> เรามาเกียร์ตำรวจเอารถคันนี้ไปให้ตำรวจไล่จับเราไปดูซิว่าตำรวจมันจะทักจับเราไหมเออ
เอาดี
ยางก็ไม่แตกด้วยเอ้ยเฮีย
เอาดีเอาดี
อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น
ไปสอนอเลยโอ้โหเฮีย
ไอสัตว์เฮ้ยเราต้องเอานี้ขับจอดไว้ก่อนเว้ยมึงต้องเอารถไปสอนอก่อนเดี๋ยวตำรวจแม่งรู้ไอ้สัตว์
อ่าโอเคโอเคอ่ะเข้าใจละ
เออเข้าใจป่ะ
ไปท้าไปรับตำรวจก่อนนะ
เออหาตำรวจก่อนเดี๋ยวเอารถคันนี้จอดทิ้งไว้ก่อนจอดไว้ไหนดีวะ อุ้ยมีที่จบปูนนะดิ
ตรงนั้นก็ได้บันไดข้างล่างอะ
นี่จอดนี่จอดนี่ ได้ป่าวะ จอดนี้ก็ได้มั้งไม่มีใครมาเห็นหรอกเฮ้ย นี่มันแลน นี่จอดข้างล่างนี่ก็ได้ เนี่ย
ไป
ไปสถานี สถานีมีป่ะ เอ บี ซี อ่ะ หายากนะ เอบีซีอ่ะ
มึงต้องไปตรงข้างหลังนู่นไปตรงปั๊มอ่ะแถวปั๊มข้างหลังอ่ะ
ปั๊มไหนวะ
เนี่ยแถวเนี้ย
ยังไงก็จับเราไม่ได้หรอกมึงเชื่อกูดิ
เออ
ตำรวจไม่โง่ไอ้เหี้ยบอกเลยโง่เหมือนประเทศไทยตำรวจอ่ะไอ้สัตว์
ถูก หมายถึงใครหรือเปล่า
อะไร
มึงหมายถึงใคร
เออสัตว์บริหารประเทศมาเจ็ดปีมันมีเหี้ยอะไรดีขึ้นเลย
เอาละกูไม่เกี่ยวละเหี้ยมึงปล่อยกูดิ
ไหนวะไหนวะ เอ บี ซี ไหนอ่ะ มันต้องมีดิ เอ บี ซี อ่ะ
<laughs> มีมันอยู่ตรงแถวเนี้ย
แถวไหนวะ
เนี่ยไอสัตว์ข้างหลังอ่ะ
หลังไหนวะ
อันน่ะตรงนี้เราไปขายบ่อยๆอ่ะ
มันขายบ่อยๆอ๋อข้างบนนี่เหรอ
ตรงร้านสั่งเออ เฮียแม่งเดินมาแดกอีกไอสัตว์
ไหนวะ
ตรงไป
เลยสภาไปใช่ไหม
อืมหน้าสภาก็มีคนมีคนด้วยนี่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 ซ้ายซ้ายเห็นปะ
ไหนไหน อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วไปเดี๋ยว จัดการ
ปล่อยกูเลย รออุ้มแค่นั้นแหละ
มึงเอายาให้กูด้วยเร็วๆ กูก็มีบัตรขายยา
เอาหนึ่งกำลังให้
ประธานสภามาขายยาแล้วว่ะช่วงเนี้ย
ไอ้เหี้ยถ้ามึงขายได้ไหม
เฮ้ยขายไปสำเร็จไอ้สัตว์
เออดีได้กูยังไม่ขายเหี้ยไม่งั้นเดี๋ยวดีเลยสองคนเลย
มึงขายยัง
ยังยังยัง
ที่ตำรวจมันจะมาไหมวะ ทำไมไม่มาก็ขายจนกว่ามันจะมาไอ้สัตว์
เออขายเรื่อยๆเลย
มันไม่น่ารู้หรอกมั้งที่จริงมันทำได้นะมันทำมันจับเราได้นะที่จริงอะ แต่มันต้องกดสเปียร์ใช่ไหม
เออ ใช่ใช่
เฮ้ยมาเลยวอไม่เปิดด้วยไอ้สัตว์ใครเนี่ย
เอ้ย คุณตำรวจไม่เปิดหวอ
อ๋อผมลืมครับผมขอโทษครับ
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ซิก้าดีกว่าไอ้สัตว์
ผมให้เวลาเพิ่มอีกยี่สิบวิแล้วครับ
จับผมไม่ได้นะคุณตำรวจ
ท้าเลยปะท้า ท้าแม่งเลยไหมท้าแม่งเลยไหมไอ้เหี้ย
จับได้ให้ไปเลยสองหมื่น มันจับเราไม่ได้หรอกมึงเชื่อกูดิ
เออเรียกมาให้หมดเรียกกำลังเสริมมาให้หมดครับ
ยาก เฮ้ยมันเสียกำลังเสือเลยเว้ย
หัวละห้าหมื่นหัวละห้าหมื่น
ทั้งวันนะมึงกับกูไอสัตว์มาดิ
หัวละ
มาดิ
หัวละห้าหมื่นครับหัวละห้าหมื่น
เฮ้ยมันยิงเรามันยิงเราเว้ย จับไม่ได้บอกเลยจับไม่ได้ รถกูก๊อตด้วยไอสัตว์มาดิ
เอาดิกูมุด
ได้เขาให้ห้าหมื่น
เออห้าหมื่น
อะไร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 ห้าหมื่นไร อะไรมาดิ
เข้าต่อเอ้ย
เออหัว
มาดิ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 
โอ้ โหหัวเหี้ย
เอาล่ะมันเอาว่าค่าหัวเราเท่าไหร่ละ
ห้าหมื่น
เราบอกสองหมื่นไม่ใช่เหรอ
อะไรครับ
เออกูบอกไปห้าหมื่นหัวละห้าหมื่นไอ้เหี้ย
เย็ดเย็ดเย็ดชนแล้ว มันชนแล้ว
เอาดิ
ไอซิก้ามันรู้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ย มันรู้มันจับอุ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้สัตว์
เออมันรู้เฮ้ยเหี้ย สองคันไอ้สัตว์
มาแล้ว ตำรวจมีกี่คนบ้างเปิดดูดิ
ไม่รู้ครับแต่ผม
อุ้ยมันชนแล้ว
ตำรวจมีสองตำรวจมีสอง
ไอ้เหี้ย ตำรวจสองเหรอ
ไอใส่กุญแจมือไว้อะ
เย็ดเย็ดเย็ดมันรู้เห็นป่ะมันบอกกันเนี่ย
เราได้คนละห้า ผม
มาดิลงมาดิลงมาดิ
เอาดิเดี๋ยวดิเอาดิมึงลงดิ
ลงมาดิมาดิไอ้สัตว์มาดิ จับกูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยตำรวจ
ปล่อยแม่งลงไว้แล้วก็ขับ
ไอ้ซิก้ามันรู้ไอ้สัตว์เนี่ยไอ้เหี้ยนี่เหลี่ยมดีนะไอ้สัตว์นี่กูไปนี่แล้วนี่มาดิมาดิ
เอาดิมาดิ
มาดิ มาดิไอ้สัตว์มาดิ
ไอ้ทะลุได้แล้วทะลุได้
มาดิ มาดิ มาดิ
นั่นน่ะนั่นน่ะเออ
มาดิไอ้สัตว์มาดิ
เออ
มาดิ
เออ เอาดิ
มาดิตามมาตามหลังอยู่เหรอ
ออกแล้วอยู่ตรงนี้มันติด
เออ
อะไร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 อุ้ย
อยู่ครับ อยู่
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยตายไม่ตาย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยไอ้สัตว์มาดิมาดิ
ลงเลย
พาเหินไหม
เลยลองลองลองความนะเว้ย
เราเหินเราเหินไม่ได้เราเหินไม่ได้
แต่ตำรวจต้องมานั่งจับรถบรรทุก
มันจะชนกู
เออ มาดิมาดิมาดิ
ลงลงลงเหินเหินดิเหินดิ
เหี้ย โอ้
เออมาดิมาดิมาดิไอสัตว์มาแล้ว
เออ โอ้ยมันชน
อุ้ยอุ้ย มันชนเลยว่ะ
ไป
เฮ้ยมันบอกว่ายิงสี่ล้อก่อนดิเฮ้ย โอ้ยโอ้ย
เอ้ยมันไม่ยิงล้อ
เฮ้ยเดี๋ยวกูพาพาไปสัตว์มามาตำรวจเหรอเออมาดิ
เออ เดี๋ยวมันยิงมันยิงมันยิง
มาดิมาดิอุ้ยอุ้ย
เออพาเอาขึ้นดิเอาขึ้นดิ
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ ยากไอสัตว์จับกูอ่ะบอกเลยทั้งวันน่ะบอกเลย กูให้ทั้งวันน่ะไอสัตว์
ไปดิไปดิ
มาดิมาดิ
ครับผม
อะไรอะไรอะไร
เออแน่
อะไร
เออ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอย่างปั่น
ทำไรทำไรหนุ่มมือ
อย่างปั่นเลยเหี้ย
เออมาแล้วมาแล้วอะไรอะไร อะไรอะไรมึงมองขึ้นใคร
ตำรวจตามอยู่ครับ
ไอ้
เรียกกำลังเสริมเหรอเออไอ้หนุ่ม เฮ้ยมันดักเราเปล่าวะ
พาผมเล่นแล้วครับเนี่ย
อันนี้ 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 อันนี้
ไอ้เหี้ยอย่างปั่นไป
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิ
จุกจุกจุกเอ้ยมันปล่อยแล้ววะปล่อยแล้ววะ
มาดิเฮ้ยเฮ้ยไปไหนวะไปเหรอ
มันปล่อยอ่ะเออ ไปขายยาต่อไปขายยาต่อ
ไอ้เหี้ยโคตรปั่นเลยสัตว์ ตอนนี้จับกูไม่ได้หรอกวะเนี่ยทั้งวันน่ะ วันนี้เสียงเอเลี่ยนไหนวะ
เฮ้ยนี่
ไหนเออขายดิ ลงสิ มึงขายก่อนไป อ่ะ
อ้าวกูลืมกดใช้เหี้ย เจ๊เอาไหม มันไม่เอามันไม่เอา
เอาป่ะไม่เอาเหรอ เออเนี่ยเราท้าเลย คนละแสน ยังไงมันก็จับเราไม่ได้ถ้าเราไม่ไม่พลาดเองอะ
เออเราหงายเฉยแต่เรากำลังเอียงเลยด้วย
เออ ไปดิ โอ้คนมันต้องมีสักคนนะที่มา นู่นนู่นนู่น เอ็ม ซี หลังนู่น เสียบได้ยัง
เฮ้ยนี่เสียงบอกปะ
เออนี่ละ
รอเลยป่ะหรือว่าไง
รอรอรอ
เนี่ยเนี่ยขายกันเนี่ย
รอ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  โอ้โหหลายคันเลยนั่นน่ะใช่ป่ะ
ไม่รู้
ได้ยินจากเสียงอะ
เสียงเยอะอยู่อะ
ไม่ต่ำกว่าสองคันอะ
กูว่ามาว่ะกูว่ามาว่ะ
มาไหมเออดูดิ
มาเว้ย
มันมันจะเห็นไหมวะ ฮัลโหลคุณตำรวจมาแค่นี้เองเหรอ
น้อยไปเปล่าน้อยน้อยไปเปล่า
น้อยไปเปล่า น้อยไปเปล่า
รถบังคับครับ
ทั้งสอนออ่ะเอามาดิ
น้อยไปเปล่าขอรับสอนอได้เปล่า
เขาบอก
ถ้าจับได้ให้แสนหนึ่ง
เขาบอกว่าเราจับได้แสนหนึ่ง
หัวละห้าหมื่นหัวละห้าหมื่น
อ่า วันละห้าหมื่นไป
ไม่รวมบินนะ
อยู่อยู่ข้างบนครับ
ไม่รวมบินไม่รวมบินครับไม่รวมบิน
อยู่เมืองบนอยู่เมืองบน
ไม่รวมบินให้ไปเลย
หัวละห้าหมื่น
หัวละห้าหมื่นเข้าใจเปล่า ฮะ
คนละห้าหมื่นใช่ไหมครับ
บอก บอกไปบอกไปเออหัวละห้าหมื่นบอกไป
ใช่ หัวละห้าหมื่น
เออผบครับเขาบอกว่าให้ให้หัวละห้าหมื่นถ้าจับได้
ไอ ไอเอฟ เติมน้ำมันก่อนดิ
เดี๋ยวก่อนขอเติมน้ำมันก่อนคุณตำรวจแป๊บนึง
เติมน้ำมันก่อนได้เปล่า
ได้ครับได้ได้ได้
อ่าได้เล่นไอสัตว์ได้เล่น
อ่า
มึงก็รู้ว่าไอ้เจียวขับรถโหดแค่ไหน
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิเดี๋ยวแม่งพลาดแต่แรกเลยจัด เฮ้ยวิ่งร้อยสามเลยเหรอวะ
เออมันจูนมาแล้วอ่ะ
ตามทันหรือเปล่า
ตามหาหน้าเปล่ามาดิตามหาหน้าเปล่าคุณตำรวจ มันขับมันมันตามทันแหละไอ้เหี้ยเราวิ่งร้อยสามเอง
มันทันมันทันอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ย
อยู่ที่ว่าเราจะพลาดตอนไหนแค่นั้นอ่ะ
กูเสี่ยวระเบิดชีพหาย
เฮ้ยเออระเบิดที่อะไรเฮ้ยคุณตำรวจมันก็เติมว่ะ เฮ้ยเราขโมยรถตำรวจไหม
เอาดี
ให้กูขโมยไหมให้กูขโมยไหม
แต่แต่กูยังเติมไม่ได้นะเพื่อน
อะไรนะ
กูเติมไม่ได้เนี่ยเอาแต่ได้ละ
ได้ยัง สองคนเองเหรอ
รุ่นรุ่นรุ่นนี้ไม่น่ารุ่นนี้ไม่น่าใช้อันนี้นะ
โอ้น้อยไปครับเปล่า น้อยไปครับเปล่า
มันมีน้ำมันเล็กๆอยู่ข้างหลังอ่ะ
รุ่นรุ่นนี้น่าจะใช้แบตนะผมว่าเอาจริงๆรุ่นนี้น่าจะใช้แบตนะ
ใช้ครับใช้น้ำมันครับ ใช้ อีสิบ
แต่ทียี่สิบซะด้วย
ใช่ใช่ สองคันเองเหรอ
สองคันเองเหรอ
เอากี่
ไหว
พาขึ้นเขาพาขึ้นเขา
คันครับเดี๋ยวผมบอกให้
ไหวเปล่าสองคันอ่ะเออเราพาไปโตเกียวดีไปโตเกียวดีดิ
ไหมเอ็ม ไอ เอ็มพาขึ้น
เอาอยู่ที่อยู่ปั๊มน้ำมันบนเมืองบน
อ๋อว่ะกูไอซิก้ามาเนี่ยไอ้เฮียเนี่ย
รอรอดีกว่ารอดีกว่าขอขอเยอะๆได้ปะขออีกคันหนึ่งได้ปะ
ขอเยอะขอเยอะ
เฮ้ยใจเย็น
ยิงไม่แตกยิงด้วย
<laughs>
เขาบอกเขา
ตำรวจครับ แนะแนะแนะนำออกออกออกเวฟมาทำ quest นี้ดีกว่าครับได้เยอะกว่า
หัวละห้าหมื่นนะไม่ไม่รวมบินนะ
เขา
ไม่รวม
จริงเนี่ย
บอกว่า
บินให้เลยหัวละห้าหมื่น
ไม่ไม่รวมบินเนี่ย
ไม่รวมบินหัวละห้าหมื่น
แล้วแล้วเออเอาดิ
อ่าตำตำรวจทุกคนครับเล็งเล็งล้อไว้เลยครับเล็งล้อไว้เลยเผื่อแตกเล็งล้อไว้รอเลย
เบื่อแตกเบื่อแตกกู
เปิดแตกด้วย
หัวละแสนไม่ได้เหรอครับ
ไม่แตก
ล้อมกันกระสุนมึงอย่ามึงไม่รู้เหรอ
หัวละแสนได้ไหมครับ
หัวละห้าหมื่นพอแล้วไม่มีเงิน
เออโดนแล้ว หัวละแสนก็ได้นะเว้ย
มึงมีเหรอ
กูมีอยู่แสนหนึ่ง
โอ้โหไอสัตว์กูไม่มีสักแสนมึงอะ
มาอย่างเนี้ยคุณตำรวจ
อยากได้ตำรวจสักอีกหนึ่งคนครับมาไล่เคสนี้ครับ
อยากเจอไอซิก้าไอซิก้า
เจอเจอตำรวจซิก้าครับมีไหม
เอออยากเจอไอซิก้าบอกมาดิ
อยู่ไหม
เขาเขาบอกเขาอยากเจอตำรวจสีก้า
เขาบอกว่าเขา เขาบอกอยากเจอตำรวจซิก้า
อยากเจอไอซิก้าบอกมาตึงๆหน่อย
เบิร์นยางโชว์ด้วยเบิร์นยางโชว์ด้วย
ยางแตกแล้วไอ้เหี้ยอ๋อ
ว้า ดูดูดู
เย็ดเย็ด เออเจ้า อย่าลงแต่ยางแตกนะไอสัตว์
อ๋อ งาน มีกล่องซ่อมอยู่ห้าโอ้มันซ่อมไม่ได้
มันซ่อมไม่ได้ มาเปล่าซิก้ามาเปล่า
มาครับมามากับผบ
โอ้โหไอสัตว์
โอ้โห
มาเข้าสอนอได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
กูพา เดี๋ยวเดี๋ยวกูพาขึ้นเขาเนี่ยเลยข้างหน้าเนี่ยไอ้เหี้ย
ไหน เออพาขึ้นเขาดิ ยิงไม่พักเลยสัตว์ อันนี้
ซ้อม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 
ซ้อมซ้อมเฉยๆซ้อมเฉยๆใจเย็นๆ
โอ้โหคันเลยอ่ะดูคันเลย
ซ้อมคัทเอาไงซ้อมคัทเอาซ้อมคัทเอา
เย
เฮ้ย
้ เข้านี้ได้ป่าวะเข้านี้ได้ป่าวะ
ซ้อมคัทเอายิง
ได้ได้ได้ปะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
กูบอกมาละซิกะ
พาม เฮ้ยพาแม่งชนชนไอ้นี่ป่าวะปั๊มเนี่ยไอ้เหี้ย
ชนปั๊มอ่ะเออพาชนปั๊มดิมาแล้วมาแล้วมาพร้อมยังคุณตำรวจ
มายังมายังครับ
หัวละห้าหมื่น
อยากเจอซิก้าว่ะมาวู้ อันนี้อันนี้อันนี้ มาแล้วมาแล้ว อุ้ยอุ้ยมันดักหน้าโว้โว้มาสิ มาสิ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 อันนี้ เอาว่ะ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 มาดิพาขึ้นเขาดิ พาขึ้นเขาดิ
เออเดี๋ยวมาขึ้นเขา
มาดิมาดิเฮ้ยมันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้ว
ไปเอาเดี๋ยวมันลงเอาไปดิ
มันลงแล้วไปดิขึ้นเขาดิมันลงแล้ว
แมน
เอ้ยมาดิ มาดิโอ้โหดูดิโอ้โห
เหี้ย
ไหวไหมเนี่ย
อะไรอะไรทำไรทำไร
โอ้ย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 ไอ้เจียวไอ้เจียว
โอ้ยไอ้ไอ้
ไอ้เจียวไอ้เจียวไอ้เจียว
ไอ้
ไอ้เจียวโอ้ยรอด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  ไอ้เจียวเกือบพลาดเลยไอ้สัตว์
จะบอกว่าให้เอากุญแจลงมาจับจับได้
เอาละเจียวหลบ หลบเจียว มาแล้วโดดไป
แหว
โดดไปโดดไปเอ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้เจียว มาดิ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 
อุ้ย
มาดิมาดิ
โอ้ยเหี้ย
มาดิรถมันโหลดต่ำเราโหลดยากเว้ยไอ้เหี้ย มายังโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหไอ้สัตว์ชนไม่พักเลยไอ้เหี้ย
โอ้
รถเก่า
กูไปแล้ว
มาดิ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  โอ้ยมึงทางตรงโดนมันนะ
เฮ้ยมึงคอยดู
ไอ้สัตว์มาแล้วมาแล้ว
คอยดูคอยดู
เฮ้ยมันจะชนให้เราหงายเว้ยมึงดูดิ
เออ
ยากไอ้สัตว์ยากบอกเลยแค่นี้ยากบอกเลยเนี่ย
<laughs>
จุกจุกมอเตอร์
ดูทรงเขาไม่น่าพังนะตำรวจน่าจะพังก่อน
เดี๋ยวมาดิ
เย้ มาดิมาดิ มาดิอู้สี่คันเลยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดูแลมโบไอ้สัตว์
อุ้ยเหี้ยเยอะไปปะวะ เฮ้ยมันลงมันลงมันลงเฮ้ยมันลง
แลมโบหรืออะไรนะมันลงมันลงมันลงทำไมลงลงอะไรลงทำไม
ไม่น่าอยู่น่ารัก
อ้าวลงทำไมวะน่ะ
ไม่รู้ เดี๋ยวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้วเจียวอย่ากดดันอย่ากดดันไอ้เหี้ยมึงดูผบขับรถดิไอ้สัตว์
โอ้โหเหี้ย
อู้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 
เฮ้ยมันเห็นรถเราเปล่ามันเห็นรถเราเปล่า
เห็นดิเห็นดิสัตว์ไอ้เจียวมึงจุกดิมึงจุกเข้าป่าดิ จุกเข้าป่าไอ้สิเก้าแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะคัดออฟเรามันคัดออฟเราไอ้สัตว์
อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย แอด
โอ้ยมันคัดออฟเราเฮ้ยเราเราแอบได้แอบได้แอบได้แอบดิแอบดิตรงเนี้ยตรงพุ่มเนี่ย
เออเดี๋ยวใจเย็นมันมันเห็นเราอยู่เว้ย
เออแอบตรงพุ่มดิแอบตรงพุ่มดิ โอ้ดูมันตามดิสัตว์ดูดิ อันนี้
โอ้โหโดนโดนกูไอ้เหี้ย
แอบดิแอบดิแอบดิ เราต้องแบบแอบแอบให้มันไม่เห็นนะทำไงวะ
วัด
ปั๊บนี่ มันมาแล้วดูรถเราดิโอ้โหอนาถาชิบหาย
โอ้ ย
คุยเจียวทำอะไรอ่ะ
นี่ไง
มาดิให้ทางวันนะ หลบดิเออหลบหลบหลบมาดิ มาดิมาดิ ไอ้เหี้ยเสียดายถ้าไอ้เติ้ลมาทำด้วยก็จบแล้วนะไอ้เหี้ยแม่ง
เออโคตรมันอะ
ไอ้เติ้ลมาทำด้วยไม่โคตรฮาบอกแค่เนี้ย
โอ้โหกูดูดิไอ้
โอ้โหดูแลมโบแลมโบของบองดูดิ
โอ้โห กูดูดิ
มันแลมโบหรือว่าอะไรวะน่ะ
ไม่รู้
นี่ไม่ใช่หรอ
อีท
ลาเลนไม่ใช่หรอ แม็กลาเลนในสัตว์คันเนี้ย
อุ้ย
โอ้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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกินไม่อย่างงี้เกินเฮ้ยลงลง
เกินเกินโอ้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 ยเจียวเรารอดเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยสัตว์เอ้ย
เฮ้ยไม่ได้อย่างงี้ไม่ได้ อย่างงี้ไม่ได้อย่างงี้ไม่ได้
นี่แหละ
เฮ้ยไม่ได้เฮียอะไรมาทำได้เจียวดีเจียว
หนึ่งสองสาม สี่สี่คน
เจียวดีเจียว
ไม่ได้ครับอยู่ในรถครับอยู่ในรถครับทำไม่ได้นะอย่างเงี้ยอย่างนี้ทำไม่ได้นะครับผมอยู่ในรถครับอย่างนี้ทำไม่ได้นะครับผมอยู่ในรถครับอย่างนี้ไม่ได้นะครับเมื่อกี้ผมอยู่ในรถอ่ะตำรวจโอ้ดูดิ
สภาประเทศนี้น่ารัก
เมื่อกี้ไม่ได้นะเนี่ยผมอยู่ในรถอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้อะครับผมอยู่ในรถอ่ะ เมื่อกี้ไม่ได้นะครับผมอยู่ในรถอ่ะโอ้แม่ง ไม่ได้นะครับเมื่อกี้ผมอยู่ในรถด้าคุณตำรวจ โอ้คุณตำรวจต้องปล่อยผมแล้วคุณผมอยู่ในรถอ่ะคุณมาเอาเปียผมในรถไม่ได้
ใครขับมาตำรวจ อ๋อตำรวจจ่าตำรวจจ่า
ไม่มันไม่ได้นะคุณ
ขับคันนั้นสนุกนะเว้ยเอาจริง
ยื้อยื้อไว้ยื้อไว้ไอ้เหี้ยไม่รอดจริงๆด้วยไอ้สัตว์
ไม่ได้แล้วคุณตำรวจครับผมทับได้แล้วป่ะผมทับได้แล้ว
ทับได้แล้วไอ้สัตว์
ทิ้งทิ้งทิ้งรถตำแหน่งตัวเองแล้วเหรอ
เอ้ามึงอยู่ในรถเหรอ
เออ
รถไหน
กูไปถึงสอนอแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> อย่างมันเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
อย่างมันเลยอ่ะ
โหลเจ้ามึง
เออ
<laughs> เราแพ้ตำรวจเราโอนตังค์ให้ดิไอ้สัตว์แสนนึงอ่ะ คุณตำรวจเรียกอะไรครับคุณตำรวจ
โอ้ไปแล้วคุณไอ้พ่อแม่
ตำรวจเลข แปดเก้าครับ
แปดเก้าเหรอ
ใช่ครับ
เจ้าโอนไปดิแปดเก้าอ่ะ
โอ้ไปแล้วนะโอ้ไปแล้วนะแสนนึงอ่ะไม่รู้เหรอ
โอนให้ใคร
โอนให้ใครอ่ะ
โอ้ยคนนั้นอ่ะผมอ่านชื่อเลยไอพิกเกลไอพิกเซลอะไรอ่ะ
อ๋อไอพิกเซล
อ๋อ
โอเคคุณตำรวจไป
เอาว่าแล้วทำไมได้
เออ
เอาด้วยนะครับคุณตำรวจ
ได้ยินได้ยินมันบอกว่าบิดแล้วบิดแล้วอ่ะรู้ละ
อ๋อไม่ได้
อ่า อันนั้นอันนั้นต้องเคลียร์เองครับ
เอาเคลียร์กันเอง
อันนั้นอ่ะ ให้ตังค์ไปแล้วนะแสนหนึ่ง
ให้ตังค์ไปแล้ว
ไก่สอนอกูขี้ไก่สอนอยาวๆคนเนี้ย
เราพอเหยเจ๊สัตว์ตังค์จะหมดตัวก่อน
<laughs>
เมื่อกี้ไอ้ตีได้คอนเทนต์ละ
ไอ้เหี้ย ตังค์จะหมดก่อนไอ้เหี้ยเราพอกันเนี่ยเจ้า
เออเหี้ย ครับ
โอเคนะครับผมถ้าใครอยากมาเจอพวกผมนะครับ
เฮ้ยต่อเอาไง
อ่ามาเจอผมได้ที่ประเทศวารีไลท์นะครับผมสนุกมาก
ขอไม่ขอไม่ วารี่ไลท์วารี่ไลท์
ใช่ตำรวจตำรวจสนุกมากันเองครับตำรวจกันเองตำรวจอ่ะ
สนุกมากสนุกมาก ใช
มาเจอกัน่ได้ครับผมเป็นประธานสภาอยู่ตอนนี้นะครับตอนนี้รับสภามาอีกเพิ่มอีกสองคนนะครับ ถ้าใครอยากสมัครสภาก็มาติดต่อผมได้นะครับผมดูปฏิกิริยาอีกที
หล่อๆเลยอะหล่อๆเลยดูดิ
รอๆเลย ยืนโง่สภาอย่างเดียวอ่ะ
เนี่ยเนี่ยดูดิพี่เกียร์กูพี่เกียร์ดูพี่เกียร์กู
โอเคครับผม ดูไอ้สัตว์ โอเคผมเจอกับผมนะครับประเทศวารีไลท์นะครับสวัสดีครับผม